สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ วันนี้อยู่กับพังคำแพงค่ะ มาดูคำแพงทำสปาโคลนค่ะ นี่พอกโคลนนะคะ ที่นี่ก็ฝนตก 3 วัน 3-4 วันติดเลยค่ะ ตอนกลางคืนฝนก็ตก คำแพงก็เลยเล่นโคลน พอกสปา พอกโคลน ตอนนี้ก็ยังไม่มีแดดเลยนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ มืดเลย อีกสักพักก็คงจะตกอีก แก้ว เดี๋ยวเรามาลงน้ำให้คำแพงนะคะ น้ำหมด คำแพงก็ยืนกินหญ้าแบบสบายใจ วันนี้คำแพงอยู่ข้างนอกเกยนะคะ บรรยากาศดีอยู่ในเกย วันนั้นเห็นตาบอกว่าอยู่ในเกยแล้วเล่นเกยค่ะ วันนี้ไม่มีแดดตาก็เลยเอาออกมาอยู่ข้างนอกเลย รับบรรยากาศบริสุทธิ์ เพื่อน สมาชิกของคำแพง ตอนนี้คำแพงก็อยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อน อยู่กับตานะคะ ไม่มีเพื่อนช้างอยู่ด้วยกัน เพราะว่าป้าติ๊กก็พาสองสีดอไปอยู่กับพระอาจารย์แล้ว คำแพงตอนกลางคืนคำแพงก็นอนอยู่ตัวคนเดียว ก็จะเหงาๆหน่อยนะคะ ตอนช่วงฝนตกแรกๆ คำแพงก็ขุดสระน้ำเลยค่ะ ตอนกลางคืนขุดสระ ตรงที่นอนตอนกลางคืนของเขา ตาบอกคำแพงขุดสระ ตื่นเช้ามานึกว่า ติด ตัวนี้เหมือนช้างเผือกเลยค่ะ ไม่แตกต่าง ดูอันนี้ นี่คุณตายังไม่อาบน้ำให้นะคะ คุณตาบอกพอกสปาพอกโคลนไปก่อน ไม่ไหวตั้งแต่ฝนตกนี่ โคลนเต็มตัวทุกวันเลยค่ะ ทุกเช้าเลย ชิว ชิว เห็นคุณตาบอกว่าตั้งแต่ที่เขาขุดสระนะคะ ขุดสระส่วนตัว คุณตาก็เลยย้ายที่นอนให้เขามานอนตรงที่ช้างป้าติ๊กเคยอยู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่นอนตอนกลางคืนของคำแพงค่ะ ที่ใหม่ ไปค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ ร้องอย่างเดียวเลย สมาชิกคำแพงน่ะ ปะ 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 นะคะ ตรงนี้เป็นที่นอนที่เดิมของเขานะคะ นี่ พ่อเอิ้นลูกสมุนพ่อไปแม่ เบิ่งว่ามันข้องขาหนูอะ นี่เป็นที่นอนที่เขานอนปกติ ก่อนที่จะย้ายไปนอนอยู่ตรงที่สีดอเขานอน นี่ค่ะ สระที่เขาขุด <laughs> นี่ คุณตาก็เลยทำร่องน้ำ เพราะน้ำมันมาจากข้างบน น้ำไหล ฝนตกหนัก น้ำไหลมาแรงเลยค่ะ ตาก็เลยทำร่องน้ำออก คำแพงก็ย้ายไปนอน อย่างใหญ่มานอนทางพี้ มันก็ขุดสระทางพี้นะพ่อ <laughs> สระใหญ่กว่าเก่าอีก นี่ย้ายมานอนตรงช้างป้าติ๊กอยู่นะคะ ตรงสีดออยู่ เขาก็มาขุดสระอีกค่ะ ขุดหลุมใหญ่กว่าเดิมอีกค่ะ <laughs> เดี๋ยวพ่อก็คงจะเอาดินจากฝั่งโน้นมาใส่ฝั่งนี้นะคะ หาดินมาใส่ ช่วงนี้ก็จะเฉอะแฉะหน่อยค่ะ ฝนตก เราก็ตอนช่วงเย็นตาก็น่าจะทำล้างแผล ไม่ใช่ล้างแผลค่ะ ล้างเท้า ล้างเท้าให้คำแพงนะคะ นี่บรรยากาศรอบๆค่ะ มืดมาแล้วค่ะ คำแพงอยู่นู่นเลยค่ะ ก็ขอบคุณ FC คำแพงนะคะ ที่ยังคอมเมนต์ถามหาคำแพงอยู่ ช่วงนี้ก็หายๆไปหน่อย <laughs> หายไปนานหน่อยอะค่ะ ก็จะพยายามอัพคลิปลงนะคะ ฝากกดติดตามช่องพังคำแพงชาแนลเป็นกำลังใจให้พังคำแพงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ